สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะฮะเนื่องจากมีแฟนคลับนะครับคนหนึ่งเขามาเม้นในช่องผมนะให้รีวิว ไอ ดี หน่อยครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จัดไปเลยครับสำหรับตัวเซิร์ฟหลักของผมนะครับเซีย ริมสะนะครับตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยเก้านะครับหลอด อี เอ็กซ์ พี ก็เนี่ย <laughs> อยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งเออนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งร้อยเก้านะครับซึ่งเป็น ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูที่โบนัสเติมเงินนะศูนย์แบงค์ศูนย์เหรียญนะฮะไม่เคยเติมเลยนะครับซึ่ง ไอ ดี ของผมเนี่ยถามว่าตึงไหมในบรรดาสายฟรีก็ตึงพอสมควรนะเดี๋ยวให้ดูนะกดจัดทีมแป๊บหนึ่งนี่ไง นะฮะพลังลบนะครับปาไปตึงๆเลยนะห้าล้านทุยห้าสิบล้านนะครับผมห้าสิบล้านห้าแสนนะครับเดี๋ยวมาดูลำดับกันเลยดีกว่านะครับว่าลำดับผมอยู่ลำดับเท่าไหร่นะครับลำดับผมอยู่ที่ลำดับสี่สิบเจ็ดนะครับที่จริงผมห้าสิบสองไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ลำดับนะครับเออนะฮะลำดับผมอยู่ที่ลำดับสี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนให้ดูลำดับก่อนหน้าผมรู้สึกว่าจะไม่มีเลเวลที่ต่ำกว่าเลเวลหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โผล่มาจากไหนเนี่ย ซี โอ ริมสาเวลหนึ่งร้อยเก้าเนี่ย <laughs> แล้วมันเป็นสายฟรีด้วยนะซึ่งตัวผมเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวอะไรบ้างก็จะมีตัวเอ่ออะไรเมลซากะนะครับโกเคสึตั้งแต่ meta ปีที่แล้วมั้ง <laughs> ยังไม่มีตัวละครมาเปลี่ยนนะผมรอเปลี่ยนช่วง ยู อาร์ ไปเลยนะครับมีราชาทะเลลึกนะฮะมีตัว boost ความเร็วอย่างซอมบี้แมนมีคออย่างอัศวินจักรกลแล้วก็จักรพรรดิเด็กที่เป็นตัวแรกของ เอส เอส อาร์ บวกนะครับเพราะว่ายังไม่มีตัวอะไรมาแทนเลยนะฮะผมก็เลยมาใส่ไว้นะครับก็มีประมาณนี้ครับตัวพลังลบสูงสุดก็จะเป็นอยู่ที่โกเคสึครับพลังลบอยู่ที่เก้าล้านพลังเลือดนะฮะอยู่ที่แปดล้านเก้านะครับเซตที่ใส่จะเป็นของแดงหมดเลยนะฮะอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับตาสี่ดาวครับผมจักรพรรดิเด็กนะครับพลังลบเก้าล้านสี่นะครับผมพลังโจมตีหนึ่งล้านเอ็ดนะครับปาไปเต็มๆนะครับอยู่ที่ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะครับอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับมีแผ่นมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมีแผ่นก็พวกนี้แหละผมก็ใส่อยู่แค่สามอย่างนะครับของโกเคสึก็เหมือนกันนะครับมีแผ่นเวลเจ็ดเวลแปดนะทีนี้มาดูตัวอย่างราชาทะเลลึกบ้างนะครับแปดล้านเก้านะครับพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับซึ่งตามหลังจากพัดเด็กอยู่ประมาณแสนเดียวนะครับก็เป็นเซตที่ใส่ก็จะเป็นของแดงหมดเลยนะครับเป็นเซตนินจานะครับเพิ่ม speed ไม่รู้จะเพิ่มทำไมนะส่วนจักรพรรดิเด็กนี่เน้นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรา damage ไปเลยนะครับเน้นๆนะครับส่วนตัวอย่างเนี่ยเมลสกะพลัง เอ่อพลังลบเจ็ดล้านเก้านะครับเลือดอยู่ที่หกล้านนะครับก็นับว่าว่าน้อยกว่าตัวโกเคสึอยู่ประมาณเท่าไหร่เกือบสามล้านได้มั้งเออนะครับชุดเซตที่ใส่ยังมีของม่วงนะครับอันนี้ก็เป็นของทองนะครับเอ้ยอ๋อมันมันตีบวกเป็นไอ ของแดงได้แต่ผมไม่ตีนะครับพลังไฟผมจะเก็บไว้ให้โจมตีความเร็วเท่านั้นนะฮะการ์ด buff เออมาดูการ์ด buff บ้างนะครับ up มีสี่ดาวสามดาวสามดาวนะครับของโคเคสึสี่ดาวหมดทุกอันนะครับของเด็กสามดาวหมดทุกอันนะครับของราชาทะเลลึกสี่ดาวสองใบแล้วก็สามดาวหนึ่งใบนะครับกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้นี่คือเก็บกันบานๆเลยนะฮะตัวอย่างซอมบี้แมนก็สามดาวทุกอันนะครับอุปกรณ์เป็นเนี่ยโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วมีม่วงปนหนึ่งชิ้นนะครับผมพลังโจมตีไม่ต้องสนนะฮะเจ็ดแสนกว่าเพราะยังไม่ใช่ตัว damage แล้วแต่ damage มันแรงนะเฮ้ยไอตัวระเบิด damage ตามหลังโคตรแรงเลยส่วนตัวคอนะเราไม่ต้องเอาอะไร มากนะครับโอเคนะครับน้องคุณแม่ทักมาโอเคนะครับนี่นะครับตัวคอเราพลังโจมตีก็เบเบพื้นฐานนะครับแล้วก็เลือดก็เบเบพื้นฐานส่วนชุดเซตนี่ก็ใส่ใส่ไปงั้นให้มันครบเซตเฉยๆก็ประมาณนี้นะทีมผมเออไม่มีอะไรเยอะนะครับส่วนตัวที่มันเพิ่มพลังผมเดี๋ยวผมให้ไปดูก็น่าจะเป็นพวกเนี้ยศูนย์ฝึกนะครับฝึกสมาชิกอันนี้ก็ฝึกสายเนี่ยไอตัวนี้ก็เพิ่มพลังนะฮะมีอะไรอีกอะพวกประลองดวลเรียวไทม์เนี่ยก็ไปเอาไอ้แต้มไม่ถึงพันสองมันก็จะได้ buff นะครับมันจะได้ buff ตรงเนี้ยวะช่างแม่ง <laughs> ตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยต่อสู้ล้ำเลิศเนี่ยคะแนนพันสองมันจะได้ buff นะ buff ความเร็ว buff อะไรที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทีนี้พวก rune เออ rune นี่ก็เพิ่มพลังผมมาตั้งเจ็ดล้านเลยนะเออใช่เล่นซะที่ไหนล่ะดู rune ผมดิเวลสาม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 มีเวลสี่อันเดียวนะฮะตันแล้วนะฮะส่วนกลยุทธ์นะตัวนี้ตัวนี้เพิ่มพลังโคตรเยอะนะฮะก็ใส่ให้มันตรงสายนะครับใส่มันตรงสายนะครับฮีโร่ฮีโร่นะครับปีศาจก็ปีศาจนะครับแต่ว่าผมเอาไล่โจมตีมานะครับปีศาจปีศาจปีศาจมันจะเพิ่มโคตรเยอะเลยนะครับพลังใส่มันตรงสายนะครับทุกคนใส่มันตรงสายนะครับใส่มันตรงสายแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกฮะอันนี้ผมยังของไม่ครบก็เลยเอามาใส่ไอ้นี่ก่อนนะครับพอแก้ขัดไปก่อนนะครับถ้าใส่ตรงสายเนี่ยพลังเราจะเพิ่มขึ้นโคตรเยอะมันดูไม่ได้นะครับว่ามันพลังมันเพิ่มเท่าไหร่แต่ตัวนี้เพิ่มเพิ่มพลังผมเยอะมากเลยนะครับอ่ะทีนี้อย่างที่ผมบอกไอ้ตัว flicker ก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะ flicker ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยกด flicker อีกแล้วตรงนี้เนี่ยครับผมเปลี่ยนฐานหรือเปล่าใช่เปลี่ยนฐานไอตัว flicker เนี่ยตรงเนี้ยพวกอ่า plan พวกเนี้ยเนี่ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มเยอะมากเลยนะครับพวกโบนัสแล้วเนี่ยก็ไปดูไปดูเอานะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฐานตัวละครเนี่ยนี่นะฮะเปลี่ยนฐานนะฮะเรียบร้อยนะฮะตึงบลาตัว flicker ก็เพิ่มเยอะแล้วก็ไอ้นี่อันนี้อันนี้ดีนะที่เขาเขาปรับมาให้ตอบคำถามนะตอบแค่คำถามเดียวก็พอนะเมื่อก่อนต้องตอบสามคำถามนะฮะโอเคนะครับมันเสียเวลามากเลยเวลาตอบสามคำถามกลับเข้าเรื่องเดิมของเรานะฮะห้องวิจัยนะห้องวิจัยเดี๋ยวมาดูนะห้องวิจัยผมเพิ่มพลังไปเท่าไหร่แปดล้านห้านะฮะห้องวิจัยเพิ่มพลังไปแปดล้านห้านะครับก็มีทั้งวิจัยพื้นฐานแล้วก็วิจัยที่เป็นวิจัยหลักๆโอ้ยอัพคอยอีกแล้วอู้เพิ่มมาเป็นหมื่นนะฮะขึ้นมาเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็อัพโอ้โหเพิ่มมาอีกแล้วแสนหนึ่งนะฮะวันๆเนี่ยเพิ่มไม่รู้กี่เท่าอะพลังนี่อันนี้ก็เพิ่มมาอีกครับผมเหมือนมาโชว์การอัพพลังโชว์นะฮะตอนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะนะฮะโอเคเพิ่มมาพันแปดนะเล็กๆน้อยๆก็เพิ่มนะฮะเพิ่มไปทีละนิดทีละน้อยมันก็ถึงเองอะสายฟรีพลังห้าสิบล้านตั้งแต่เลเวลยังไม่ถึงร้อยสิบเนี่ยโอ้โหก็ ก็ก็ดีนะฮะชื่อก็เท่ดีนะฝึกซ้อมรบนะฮะตัวนี้ก็ไม่รู้เอามาทำไมนะฮะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับประวัติต่อสู้ฝึกฝนเออตรงนี้ตรงนี้ก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะไอตัวที่เป็นอ่าพวกที่ไม่ได้อ่าเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์พวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันเปลืองนะฮะมันเปลืองมันเพิ่มน้อยมันไม่คุ้มนะฮะสำหรับผมอ่ะเออก็ราวๆนี้แหละฮะสำหรับ ไอ ดี สายฟรีเลเวลหนึ่งร้อยเก้านะครับซึ่งแผนต่อไปนะฮะ plan ต่อไปก็จะเอาตัว ยู อาร์ มาแทนทั้งหมดเลยนะฮะตัว ยู อาร์ มาแทนทั้งหมดเลยก็จะมีทั้งโซนิกเนาะโซนิกสามโซนิก ยู อาร์ มีอะไรอีกอะทัตสึมากิเออก็คงประมาณนั้นแหละแต่ตัวคอเนี่ยผมว่าจะปั้นต่อให้มันสักห้าดาวนะฮะเพราะคอเนี่ยน่าจะใช้อีกยาวนะครับส่วนตัวที่เตรียมไว้นะตัวที่เตรียมไว้เนี่ยค่อนข้างจะ เยอะอยู่ สี่ร้อย สี่ร้อย ใบ สี่ร้อย กว่า ตอนถึง ยู อาร์ มาผมน่าจะได้มีประมาณ หกร้อย ใบนะ ก็น่าจะพออยู่ แล้วก็ตัวอาวุธอีก สองร้อย ใบนี่ก็น่าจะได้อยู่หรอก เออ ผมก็ไม่รู้ว่า ยู อาร์ เขาใช้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ไปดูเลยการสุ่ม ยู อาร์ ก็คงประมาณนี้แหละ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กด Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายนะครับ จุ๊บ